ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องง่ายที่จะหลงไปกับความคิดเห็นของผู้อื่น แต่จะเป็นอย่างไร หากความสุขและความสงบที่แท้จริงไม่ได้มาจากการยอมรับจากภายนอกแต่มาจากภายในตัวเราเองในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจบทเรียนสำคัญทางพุทธศาสนา10 ประการที่จะช่วยให้คุณให้ความสำคัญกับความสงบภายในและคุณค่าในตัวเอง มากกว่าการตัดสินของผู้อื่น โดยการมุ่งเน้นไปที่การยอมรับตัวเองการเติบโตและละทิ้งความต้องการการยอมรับคุณจะเรียนรู้ที่จะรับมือกับความท้าทายในชีวิตด้วยความสงบและความมั่นใจ มุ่งเน้นไปที่ความสงบภายใน ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นการยอมรับความสำเร็จหรือทรัพย์สิน แต่มาจากภายในที่เติบโตมาจากความสงบภายในในโลกปัจจุบันหลายคนมักแสวงหาผลตอบแทนภายนอกที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว โดยหวังว่าผลตอบแทนเหล่านั้นจะนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืน แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเตือนเราว่าความสุขที่เกิดจากปัจจัยภายนอกนั้นเปราะบางและชั่วคราว หากต้องการให้เกิดความสงบที่ยั่งยืน เราต้องมุ่งเน้นไปที่การบำรุงเลี้ยงสภาวะภายในของเรา ความสงบภายในจะเกิดขึ้นเมื่อเราละทิ้งความต้องการการยอมรับจากผู้อื่น และเรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่ความสงบภายในหมายถึงการพอใจกับสิ่งที่เราเป็นณที่นี่และตอนนี้โลกจะมีความคิดเห็นการตัดสิน และความคาดหวังอยู่เสมอแต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถกำหนดคุณค่าของเราได้เว้นแต่เราจะยอมให้เป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้สาวกของพระองค์ ฝึกฝนจิตใจให้สงบปราศจากความกังวลและความกลัวที่คอยรบกวนจิตใจ การทำสมาธิการมีสติ และการตระหนักรู้ในตนเองเป็นเครื่องมือที่เราสามารถใช้เพื่อสงบจิตใจและกลับคืนสู่สภาวะแห่งความสงบภายใน เมื่อเราหันความสนใจไปที่ตัวเองเราก็จะเริ่มตระหนักว่า เราเพียงพอแล้ว เป็นตัวของตัวเองเราหยุดมองหาความสุขจากการได้รับการยอมรับจากคนอื่น หรือการยอมรับจากสังคมแทนที่เราจะเรียนรู้ว่าความสงบสุขมาจากการยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข โดยไม่คำนึงถึงความคิดเห็นภายนอกเมื่อเราให้ความสำคัญกับความสงบภายในเราจะค้นพบความสุขที่สม่ำเสมอยืดหยุ่น และไม่ขึ้นอยู่กับโลกภายนอกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โอบรับความสันโดษ ในโลกที่ดึงดูดเราให้แสวงหาการยอมรับจากภายนอก และการเชื่อมโยงทางสังคม อยู่เสมอความสันโดษอาจสร้างความกังวลได้อย่างไรก็ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเตือนเราว่าความสันโดษไม่ใช่รูปแบบหนึ่งของความเหงาแต่เป็นพื้นที่สำคัญสำหรับการเติบโตส่วนบุคคลและความชัดเจน ภายในความสันโดษช่วยให้เราตัดขาดจากเสียงรบกวนของโลก และเชื่อมต่อกับตัวตน ที่แท้จริงของเราอีกครั้งพื้นที่อันเงียบสงบนี้เองที่ทำให้เราเข้าใจ และมองเห็นความคิดอารมณ์ และจุดมุ่งหมาย ในชีวิตของเราเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การอยู่ตามลำพังไม่ได้หมายความว่า เราต้องแยกตัวเองออกจากผู้อื่น แต่หมายถึงการสร้างเวลาสำหรับการไตร่ตรอง และตระหนักรู้ในตนเองในช่วงเวลาเหล่านี้เพียงอย่างเดียว เราจะเข้าใจความปรารถนาความกลัดวะและแรงจูงใจของเราได้ดีขึ้น ซึ่งช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริงมากขึ้น พระพุทธเจ้ามักเน้นย้ำถึงความสำคัญของการถอยห่างเข้าไปในพื้นที่เงียบสงบ เพื่อทำสมาธิและไตร่ตรอง เพราะการปฏิบัติเช่นนี้จะเปิดทางสู่ปัญญาและความยืดหยุ่นทางอารมณ์ เมื่อเรายอมรับความสันโดษเราก็หยุดพึ่งพาสิ่งรบกวนภายนอกเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าแทนที่เราจะทำเช่นนั้น เราเริ่มปลูกฝังความสงบภายในและความเป็นอิสระความสันโดษทำให้เรามีโอกาสฟังเสียงของตัวเองอย่างลึกซึ้ง และไว้วางใจคำแนะนำภายในของเราเองความสันโดษช่วยให้เราสร้างความเข้มแข็งทางอารมณ์ความยืดหยุ่น และความชัดเจนในการเผชิญกับความท้าทายในชีวิตด้วยจิตใจที่สงบและมั่นคง แทนที่จะกลัวเวลาเราควรมองว่าเวลาเป็นส่วนสำคัญของการเติบโตทางจิตวิญญาณและอารมณ์ของเราการทำเช่นนี้จะช่วยสร้างหลักฐานที่มั่นคงสำหรับการใช้ชีวิตด้วยความจริงใจความสงบ และการตระหนักรู้ในตนเอง การอนุมัติตนเองเป็นสิ่งสำคัญ คำสอนของพระพุทธเจ้าน้ำย้ำถึงความสำคัญของการรักตัวเอง และการเห็นคุณค่าในตัวเองเป็นหลักฐานของความสงบภายในหลายคนแสวงหาการยอมรับและการยอมรับจากผู้อื่น โดยเชื่อว่าการยืนยันจากภายนอกจะทำให้เรารู้สึกมีค่าอย่างไรก็ตามวัฏจักรแห่งการสว่างการยอมรับนี้ไม่มีวันสิ้นสุด และทำให้เราเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงกระตุ้นให้เรามองเข้าไปข้างในและเข้าใจว่าการยอมรับที่แท้จริงต้องมาจากภายใน การเห็นคุณค่าในตัวเองไม่ได้หมายถึงการหยิ่งยโสหรือเพิกเฉยต่อคำติชมของผู้อื่น แต่เป็นการรับรู้คุณค่าในตัวเราและยอมรับตัวเองโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ว่าจะมีข้อบกพร่องหรือไม่ก็ตามเมื่อเรายอมรับการเห็นคุณค่าในตัวเองเราก็จะหลุดพ้นจากความต้องการที่จะแสวงหาการยอมรับจากภายนอกอยู่เสมอแทนที่จะมองหาคนอื่นเพื่อกำหนดคุณค่าของเราเรากลับยอมรับว่าเรามีค่าเพียงพอแล้วในแบบที่เราเป็น ความรู้สึกยอมรับภายในนี้ทำให้เรามีอำนาจในการตัดสินใจโดยอิงตามความปรารถนาและค่านิยมที่แท้จริงของเราแทนที่จะพยายามปฏิบัติตามความคาดหวังของผู้อื่นความรู้สึกยอมรับนี้ช่วยสร้างความยืดหยุ่น ต่อการวิพากษ์วิจารณ์และการปฏิเสธเพราะเราไม่ต้องพึ่งพาความคิดเห็นของผู้อื่นเพื่อความสุขของเราอีกต่อไปพระพุทธเจ้าสอนว่าเมื่อเรารักและยอมรับตัวเองเราก็จะเสริมสร้างความสงบภายในและสร้างหลักฐานที่มั่นคงในการเผชิญกับความท้าทายในชีวิต การฝึกยอมรับตัวเองจะทำให้เราปรับตัวเข้ากับธรรมชาติที่แท้จริงของเรายอมรับจุดแข็งและจุดอ่อนของเราโดยไม่ตัดสินการยอมรับภายในคือกุญแจสำคัญในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงมั่นใจและสงบสุขโดยปราศจากแรงกดดันภายนอกที่เคยกำหนดคุณค่าของเรา การปฏิเสธคือการเติบโต ในชีวิตของเราการถูกปฏิเสธมักถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวหรืออุปสรรคในชีวิตอย่างไรก็ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเสนอมุมมองที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเกี่ยวกับการถูกปฏิเสธไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวหรือหลีกเลี่ยงแต่เป็นโอกาสสำหรับการเติบโตและการเปลี่ยนทิศทางพระพุทธเจ้าสอนว่าความทุกข์แม้จะไม่สบายใจแต่เป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของประสบการณ์ของมนุษย์และการเผชิญกับความท้าทายเช่นการถูกปฏิเสธ จะทำให้เราสามารถเติบโตและฉลาดขึ้นได้ แทนที่จะมองว่าการถูกปฏิเสธเป็นสัญญาณของความไม่เพียงพอ เราสามารถเลือกที่จะมองว่าเป็นประสบการณ์การเรียนรู้เมื่อเราถูกปฏิเสธสิ่งนี้ จะช่วยให้เรามีพื้นที่ในการประเมินทางเลือกของเราอีกครั้งปรับปรุงเป้าหมายของเราและเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น การถูกปฏิเสธ สามารถเป็นครูที่ทรงพลัง ซึ่งชี้นำเราไปสู่เส้นทางที่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของเรามากขึ้น ปัญญาของพระพุทธเจ้ากระตุ้นให้เรายอมรับการถูกปฏิเสธ เป็นรูปแบบหนึ่งของการเปลี่ยนเส้นทางแทนที่จะปล่อยให้การปฏิเสธมาจำกัดความเรา การเปลี่ยนมุมมองจะช่วยให้เราละทิ้งภาระทางอารมณ์ที่มักเกิดจากการถูกปฏิเสธ ได้แทนที่จะรู้สึกท้อแท้หรือพ่ายแพ้เราสามารถใช้การถูกปฏิเสธ เป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเองได้การปฏิเสธ จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางอารมณ์ และช่วยให้เรามีปัญญาในการเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกอย่างที่ถูกกำหนดมาเพื่อเรา และยังมีโอกาสที่ดีกว่ารอเราอยู่เสมอ เมื่อมองผ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าการปฏิเสธ ไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นก้าวหนึ่งในการเดินทางสู่การเติบโตเป็นการเชิญชวนให้เชื่อมั่นในกระบวนการของชีวิต โดยรู้ว่าประสบการณ์แต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นเชิงบวก หรือเชิงลบล้วนหล่อหลอมเราให้กลายเป็นบุคคลที่เราควรจะเป็น ปล่อยวางความคิดเห็นของผู้อื่น อิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ประการหนึ่งที่เราสามารถบรรลุได้ในชีวิตคือการละทิ้งความต้องการที่จะใช้ชีวิตตามความคิดเห็นของผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการตัดสินของผู้อื่นมักเป็นการสะท้อนความคิดความกลัวและความไม่มั่นคงของตนเอง ไม่ใช่การสะท้อนตัวตนที่แท้จริงของเราเมื่อเราให้คุณค่าในตนเองโดยอาศัยการยอมรับจากผู้อื่นเราก็จะละทิ้งอำนาจของตนเองและกลายเป็นเชลยของการยอมรับจากภายนอกปัญญาของพระพุทธเจ้าทรงกระตุ้นให้เราหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งการแสวงหาการยอมรับและมุ่งเน้นไปที่การใช้ชีวิตอย่างแท้จริงแทน ความคิดเห็นของผู้อื่นนั้นเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว และขึ้นอยู่กับบุคคล คนหนึ่งอาจชื่นชมเราในขณะที่อีกคนหนึ่งอาจวิพากษ์วิจารณ์เราแต่ความคิดเห็นทั้งสองอย่างไม่ได้กำหนดว่า เราเป็นใครเมื่อเราปล่อยวางความต้องการการยอมรับจากภายนอกเราก็สร้างพื้นที่สำหรับอิสรภาพและความเหมาะสมสุขส่วนบุคคล พระพุทธเจ้าเน้นย้ำถึงความสำคัญของการซื่อสัตย์ต่อตนเองโดยไม่คำนึงถึงความคาดหวังหรือการตัดสินของผู้อื่นนี่ไม่ได้หมายความว่า เราไม่สนใจคำวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์แต่หมายความว่า เราไม่อนุญาตให้การรับรู้ของผู้อื่นมากำหนดคุณค่าในตนเอง หรือการกระทำของเราอีกต่อไป การละทิ้งความคิดเห็นของผู้อื่น ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติเราสามารถตัดสินใจตามค่านิยมความเชื่อและความปรารถนาของตนเองไม่ใช่ตามสิ่งที่ผู้อื่น คิดว่าเราควรทำเมื่อเรายอมรับว่าการตัดสินของผู้อื่นมักขึ้นอยู่กับประสบการณ์และมุมมองของตนเองเราก็จะสามารถปลูกฝังปัญญาที่จะละเลยเสียงรบกวน และยึดมั่นในตัวตนที่แท้จริงของเราได้การไม่ยึดติดจะนำไปสู่ความสงบภายในช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ และไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่เอาแต่เอาใจคนอื่น การเอาใจคนอื่นเป็นกับดักทั่วไปที่หลายคนมักตกหลุมพราง โดยมักเกิดจากความกลัวที่ฝังรากลึกว่าจะถูกปฏิเสธ หรือต้องการเป็นที่ชื่นชอบคำสอนของพระพุทธเจ้ากระตุ้นให้เราละทิ้งความสนใจจากการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น และให้ความสำคัญกับความสงบภายในและความเป็นอยู่ที่ดีของเรา เป็นอันดับแรกแรงผลักดันอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่นอาจดูดพลังงานของเราบิดเบือนตัวตนที่แท้จริงของเรา และนำไปสู่ความรู้สึกขุ่นเคืองใจ หรือหมดไฟพระพุทธเจ้าสอนว่า หากเราใช้ชีวิตอย่างแท้จริง และตั้งขอบเขตที่เหมาะสมเราก็จะยึดมั่น นั่นกับความจริงสูงสุดของเรา เมื่อเราให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้อื่นมากกว่าความต้องการของตนเองเราจะละเลยความสุข และความสงบสุขของตนเองการเอาใจคนอื่น ทำให้เกิดความไม่สมดุลในชีวิตของเรา โดยเราให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้อื่น มากกว่าความสะดวกสบายของตนเองปัญญาของพระพุทธเจ้าเตือนเราว่าการดูแลตนเองและขอบเขตส่วนบุคคลไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาสุขภาพจิตอารมณ์ และจิตวิญญาณเมื่อเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ และเคารพความต้องการของตนเองเราจะหยุดปล่อยให้ความคาดหวังจากภายนอกมากำหนดชีวิตของเรา การปฏิเสธไม่ได้หมายถึงการหยาบคาย หรือหยาบคายแต่เป็นการเคารพตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์และจริงใจ ซึ่งหมายถึงการไม่เสียสละความสงบสุขของเราเพื่อเอาใจคนอื่น เมื่อเราดูแลตัวเองเราก็จะสามารถรับใช้ผู้อื่นได้อย่างจริงใจและเปี่ยมด้วยความรักมากขึ้น การเอาใจคนอื่นมักเกิดจากความไม่มั่นคงแต่เมื่อเราสร้างคุณค่าในตัวเองด้วย การมีสติและยอมรับตัวเองเราก็เรียนรู้ที่จะให้ความสำคัญกับความสงบสุขของเรา เป็นอันดับแรกส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพและชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น หยุดการเปรียบเทียบทางสังคม ในโลกที่เต็มไปด้วยโซเชียลมีเดียและการเปรียบเทียบตลอดเวลาเป็นเรื่องง่ายที่เราจะละเลยเส้นทางของตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น จะนำไปสู่ความไม่พอใจ และความไม่พอใจเท่านั้นเส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกกำหนดโดยประสบการณ์ความท้าทาย และบทเรียนของตนเองเมื่อเรามุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ผู้อื่นมีหรือกำลังบรรลุเรามักจะมองข้ามคุณค่าและความก้าวหน้าในชีวิตของตนเองการเปรียบเทียบก่อให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคงความอิจฉา และความรู้สึกไม่เพียงพอ ซึ่งทำให้เราหลงทางจากจุดมุ่งหมายที่แท้จริง แทนที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นคำสอนของพระพุทธเจ้าสอน ให้เราก้าวเดินในเส้นทางของตัวเอง ด้วยความกตัญญูและความซาบซึ้งทุกคนต่างก็มีเส้นทางของตัวเอง ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าการต่อสู้ และความสำเร็จที่เราเผชิญเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองการรับเปลี่ยนโฟกัสไปที่ตัวเองจะช่วยให้เรารับรู้และเฉลิมฉลองความก้าวหน้าของตัวเองได้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ความคิดแบบนี้ช่วยส่งเสริมความพึงพอใจ และความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้งปราศจากความคิดด้านลบจากการแข่งขัน ปัญญาของพระพุทธเจ้ายังเตือนเราด้วยว่าโลกภายนอกมักนำเสนอความจริงในรูปแบบที่บิดเบือน การเปรียบเทียบทางสังคมมักอิงจากภาพที่ไม่สมบูรณ์สิ่งที่เราเห็นบนพื้นผิวมักไม่สามารถบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดได้เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราก็จะเป็นอิสระและมุ่งเน้นไปที่การเติบโต และการพัฒนาของตัวเอง และปลูกฝังความกตัญญูต่อเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่เมื่อเราเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง และละทิ้งการเปรียบเทียบเราก็จะพบกับความสงบสุข และความพึงพอใจในสิ่งที่เราเป็นตามที่เราเป็น การเดินทางสู่ความสงบภายในและการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เริ่มต้นด้วยการละทิ้งการยอมรับจากภายนอก และโอบรับตัวตนที่แท้จริงของคุณคำสอนของพระพุทธเจ้าแสดงให้เราเห็นว่าความสุขการยอมรับในตนเอง และการเติบโตมาจากภายในและเส้นทางของเราเป็นของเราเอง โดยเฉพาะเมื่อเราละทิ้งความต้องการการยอมรับการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น หรือการทำให้ผู้อื่นพอใจเราจะได้พลังและความสงบกลับคืนมาหากวิดีโอนี้ทำให้คุณรู้สึกเช่นนั้น โปรดสมัครรับข้อมูลMonk Mindset ไทย เพื่อรับปัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่สมดุลและสมบูรณ์